โอเคทุกคนเราจะมาตอบคำถามพี่บ้านเนี้ยค่ะว่ามีแอปอะไรบ้าง แล้วโทรอะไรได้บ้าง แล้วทำยังไงถึงจะโทรได้ แล้วเวลาที่ข้อความเข้าอะเราสามารถอ่านได้เลย หรือว่าอ่านย้อนหลังได้ไหม คลิปนี้มีคำตอบทั้งหมดเลยค่ะพี่ๆ อันนี้ก็จะเป็นหน้าตาของน้อง เอ็กซ์ ยี่สิบเก้า Pro Max นะคะ หน้าจอจะเป็นขนาดไซส์กลาง สี่สิบห้า ค่ะ ดูปฏิทินได้มีวันที่มีเวลา แล้วก็สามารถล็อกตัวเลขได้นะคะ มีพยากรณ์อากาศ ก็คือเราจะไม่ได้มีแอปพื้นฐานอย่างเช่นแอปนั่นแอปนี่อะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าเราสามารถใช้การแจ้งเตือนได้ รุ่นนี้ถ้าเกิดว่าใครตามหารุ่นแบบบลูทูธนะคะ แนะนำเลยค่ะ เพราะว่าเราสามารถเชื่อมต่อได้กับมือถือทุกรุ่นเลย แบบนี้เรียกว่าโทรปกติค่ะ อันนี้เราเชื่อมแบบ iOS นะทุกคน แบบเนี้ยสามารถกดรับสายในตัวเรือนได้เลย ถ้าไม่อยากรับสายก็กดวางได้เลยนะคะ แล้วก็ต่อไปนะคะ จะเป็นการโทรบ้านเขียวนั่นเองค่ะ ตามคอมเมนต์ของพี่ๆว่าเราสามารถโทรได้ไหม และก็ยังสามารถที่จะกดรับสายในตัวเรือนได้อีกด้วยค่ะ ใครที่ใช้ระบบ iOS อยู่นะคะ สามารถโทรได้แบบนี้เลย แบบนี้จะเป็นการโทรแบบ บ้านสีฟ้าค่ะ กดรับสายก็คือกดสีเขียวนะคะ กดวางก็กดสีแดงได้เลย ต่อไปนะคะก็เอาใจสาวกของคนที่ชอบแบบเอ่อ ดี เอ็ม เพราะเราสามารถโทรอจอได้ด้วย เวลาที่เราโทรอจอนะคะ ก็สามารถกดรับสายในตัวเรือนได้เหมือนกันค่ะ แบบนี้เป็นการโทรอจอนะ ตั้งค่าเสียงตามที่เราชอบได้เลย ตามมือถือของเราค่ะ แบบนี้คือกดสีเขียว รับสายกดสีแดงวางสายเหมือนกันค่ะ เวลาโทรอจอนะคะ ก็สามารถรับทั้งนาฬิกาก็ได้ รับในมือถือก็ได้ แล้วแต่เราเลย แล้วก็สามารถที่จะอ่านแชทได้แบบเรียลไทม์ด้วยค่ะ สมมุติว่ามีคนแชทมาในมือถือของเรา แสดงผลที่นาฬิกาเรียบร้อยเลยค่ะ อันเนี้ยเรียกว่าเข้าแบบเรียลไทม์ สมมติว่าเวลามีคนแชทมาอะไรเงี้ย เราก็จะสามารถที่จะอ่านจากโทรศัพท์ก็ได้ แต่บางทีเราขับรถอยู่ เราสามารถใช้ทางลัดด้วยการอ่านผ่านนาฬิกาได้เลย อันเนี้ยก็จะสามารถแชทได้ทั้งฟ้าเขียวรุ้ง แล้วเวลาที่เข้านะคะ ให้ดูเลยว่าเราสามารถใช้แบบอ่านแล้วก็ใช้งานง่าย รุ่นนี้นะคะ เอ็กซ์ ยี่สิบเก้า Pro Max นะทุกคน นอกจากที่เราจะเชื่อมต่อง่าย ใช้งานได้กับมือถือทุกรุ่น ข้อความเข้าเรียลไทม์อ่านได้เลย หรือเราจะอ่านย้อนหลังก็ได้ คือหมายความว่าบางทีเราอาจจะไม่ได้สะดวกอ่านทันทีเลยอะไรเงี้ย สามารถมาอ่านย้อนหลังได้ แต่อ่านได้เลยนะคะ หรือจะลบทิ้ง ถ้าเราอ่านเสร็จแล้วลบออกเลยก็ได้ รุ่นนี้มีทั้งหมดอยู่ สาม สีค่ะ มีสีดำ สีเงิน แล้วก็สีชมพู กดพิกัดตะกร้าซ้ายมือได้เลย